คลิปนี้เป็นการแนะนำมือถือแบรนด์ oppo รุ่นราคาประหยัดนะครับที่ยังหาซื้อได้ในปี 2022 จะมีรุ่นไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับที่ 1 OPPO A57 มือถือรุ่นใหม่ที่ให้จุดเด่นมาหลายอย่างเลยนะครับทั้งในเรื่องของการดีไซน์ตัวเครื่องที่สวยกว่ารุ่นอื่นๆนะครับลำโพงเป็นแบบลำโพงคู่ 2 ตัว การชาร์จเร็วรุ่นนี้ก็รองรับสูงสุดอยู่ที่ 33 วัตต์เลยนะครับในด้านของตัวสเปคครับรุ่นนี้จะให้แรมมา 2 แบบนะครับแบบแรม 3 กับแรม 4 รอมให้มาที่ 64 กิกนะครับการดีไซน์ตัวเครื่องรุ่นนี้จะเป็นการดีไซน์แบบขอบเหลี่ยมนะครับต้องบอกก่อนครับว่าเครื่องจริงรุ่นนี้ดูสวยมากๆนะครับภายในตัวจอเป็น LCD ปกตินะครับขนาดหน้าจอ 6.56 นิ้ว ความละเอียด HD+ แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องก็ถือว่าค่อนข้างเบานะครับโดยน้ำหนักอยู่ที่ 187 กรัมนะครับและสิ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับรุ่นนี้จะให้ลำโพงมาเป็นแบบลำโพงคู่ 2 ตัวนะครับซึ่งเป็นลำโพงที่สามารถเพิ่มระดับเสียงได้สูงสุดถึง 200% เลยนะครับและที่สำคัญครับเสียงรุ่นนี้ถือว่าดีมากๆด้วยนะครับแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับการชาร์จเร็วก็รองรับสูงสุดอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับส่วนในด้านของตัวกล้องรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ถ่ายภาพโหมดกลางคืนได้นะครับแล้วก็ให้กล้องหลังมา 2 ตัวนะครับตัวหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซลกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะครับและสุดท้ายนะครับสำหรับในด้านของราคารุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นความจุ RAM 4 ROM 64 ศูนย์ OPPO จะขายที่ 6,299 บาทนะครับส่วนราคาผ่านออนไลน์ล่าสุดถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับโดยจะอยู่ที่ประมาณ 5,699 บาทราคาก็อยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ อันดับที่ 2 OPPO A16K มือถือรุ่นเล็กสุดจากทางค่าย OPPO ที่มาพร้อมกับราคาเบาๆ 4,699 บาทนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเอาไว้ใช้งานเป็นเครื่องสำรองหรือว่าจะเอาไว้ใช้ในระดับเริ่มต้นนะครับเพราะว่าจริงๆรุ่นนี้จะไม่ได้เหมาะสำหรับการใช้งานแบบหนักๆนะครับแต่ว่าจะเหมาะสำหรับในด้านของการใช้งานทั่วๆไปซะมากกว่านะครับรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่กำลังดีนะครับไม่ใหญ่มากจนเกินไปขนาดหน้าจอ 6.52 นิ้วความละเอียด HD+ ด้านของโหมดถนอมสายตาหรือว่าเทคโนโลยีแสงสีฟ้านะครับรุ่นนี้ก็มีการใส่มาให้นะครับให้แบตเตอรี่มาที่ความจุ 4,230 มิลลิแอมป์นะครับแต่ว่าตัวพอร์ตเชื่อมต่อรุ่นนี้ยังเป็นแบบ Micro USB อยู่นะครับส่วนในเรื่องของตัวกล้องรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาแบบตัวเดียวเลยนะครับตัวหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซลกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลด้านของการถ่ายภาพในโหมดกลางคืนรุ่นนี้ก็มีการใส่มาให้นะครับส่วนในเรื่องของหน่วยความจำครับรุ่นนี้จะให้แรมมาที่3 กิกนะครับพื้นที่เก็บข้อมูลให้มาที่ 32 กิกแล้วก็รุ่นนี้มีน้ำหนักตัวเครื่องที่ถือว่าเบามากๆนะครับโดยรุ่นนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 175 กรัมนะครับด้านของราคาครับรุ่นนี้นะครับปัจจุบันศูนย์ OPPO จะขายอยู่ที่ 5,699 บาทนะครับ ส่วนราคาผ่านออนไลน์หรือว่าร้านค้าตัวแทนจำหน่ายนะครับ ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 ต้นๆนะครับ โดยรวมแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ อันดับที่ 3 OPPO A16 รุ่นนี้จะมีสเปคที่ดีกว่าตัว A16K ในเรื่องของตัวกล้องที่ดีขึ้น โหมดลูกเล่นต่างๆ ก็มีมาให้ใช้งานเยอะขึ้น แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ก็จะอึดขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยตัวสเปคครับรุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาที่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์พอร์ตเชื่อมต่อรุ่นนี้เป็น Type C นะครับ ตัวกล้องรุ่นนี้ให้กล้องหลังมา 3 ตัวนะครับ ตัวหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล มีเลนส์ depth sensor กับเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล ซึ่ง 2 เลนส์นี้ก็จะเหมาะสำหรับเอาไว้ถ่ายภาพในระยะใกล้นั่นเองนะครับ กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล ตัวกล้องรุ่นนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ถ่ายภาพออกมาได้สวยคมชัดทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับ และที่สำคัญครับ skin tone รุ่นนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ นอกจากนี้ครับรุ่นยังให้ขนาดหน้าจอมาที่ 6.52 นิ้วนะครับ panel ตัวจอเป็น LCD ปกติ น้ำหนักตัวเครื่องรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 190 กรัมนะครับ ส่วน CPU ครับรุ่นนี้จะใช้เป็นตัว MediaTek Helio G35 ซึ่งเป็น CPU ระดับเริ่มต้นที่มือถือในเรทราคานี้ส่วนมากก็จะใช้กันอยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านของราคาครับรุ่นนี้นะครับศูนย์ OPPO ปัจจุบันก็จะขายที่ 5,699 บาทนะครับ ก็เป็นราคาของรุ่นความจุ RAM 4 ROM 64 GB นะครับ อันดับที่ 4 OPPO A76 เป็นรุ่นที่มีจุดเด่นเรื่องของความเร็วและก็ความแรงนะครับ การทัชสกรีนรุ่นนี้ก็จะทัชได้ลื่นนะครับ เพราะว่าจะเป็นจอแบบ 90 เฮิรตซ์ยังไงจอรุ่นนี้ก็จะดีกว่าจอแบบธรรมดาที่ 60 เฮิรตซ์อยู่แล้วนะครับ ขนาดหน้าจอรุ่นนี้ให้มาที่ 6.56 นิ้ว ความละเอียด HD+ panel ตัวจอเป็น LCD ปกติ แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องรุ่นนี้อยู่ที่ 189 กรัมนะครับ CPU รุ่นนี้จะใช้เป็นตัว Snapdragon 680 นะครับ ซึ่งบอกก่อนครับว่า CPU ตัวนี้เขามีจุดเด่นเรื่องของความแรงอยู่แล้วนะครับ คนที่อยากจะเน้นเอาไว้ใช้งานหนักๆ หรือว่าจะเน้นเอาไว้เล่นเกม รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ ด้านของหน่วยความจำรุ่นนี้จะให้แรมมาที่6 กิกนะครับ ROM 128 ให้แบตเตอรี่มาที่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์สามารถชาร์จเร็วได้สูงสุดที่ 33 วัตต์นะครับ ส่วนในด้านของตัวกล้องรุ่นนี้จะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับ ถ้าเกิดเทียบสเปคกับราคาที่เขาให้มานะครับ ตัวรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมา 2 ตัวเท่านั้นนะครับ ตัวหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ตัวที่ 2 จะเป็นเลนส์ depth sensor นะครับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล แล้วก็รุ่นนี้มีโหมดถ่ายภาพกลางคืนมาให้นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพได้ดีขึ้น เวลาที่เราอยู่ในพื้นที่แสงน้อยนะครับ และสุดท้ายนะครับสำหรับในด้านของราคา รุ่นนี้นะครับศูนย์ OPPO จะขายที่ 7,999 บาทนะครับ ส่วนราคาผ่านออนไลน์จะถูกกว่านี้นะครับ โดยจะอยู่ที่ประมาณ 7,190 บาท ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากๆเหมือนเดิมนะครับ คนที่อยากจะให้ผมทำคลิปแนะนำมือถือแบรนด์ไหนหรือว่ารุ่นไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ